เอ้ยมานี่ยกอันตีโดนโหเรียบร้อยเรียบร้อยลงยกอีกเอาอีกเชี่ยไม่โดน หนีไปไหนชี้ สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมอีกครั้งนะครับจองแยงฮีครับ วันนี้ครับผมไม่ได้มาเล่นไพ่ไม่ได้มาเล่นมาคาร่าไม่ได้มาโชว์สูตรไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมครับ ทุกคนอาจจะหายถามว่าหายหน้าหายตาไปไหนคือจริงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับนะ พอดีมีปัญหาติดปัญหานิดหน่อยและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้คือ ผมกำลังฝึกเล่นโป๊กเกอร์อยู่ เดี๋ยวไว้รอเก่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอก มาครับวันนี้ กับ rank ตอนนี้ผมอยู่ rank Diamond นะครับเพิ่งมาเล่น มาเริ่มต้นกันใหม่ นี่ผมตัวที่ผมจะเล่น offlane ครับวันนี้คือ Errol นะครับ บางคนอาจจะว่าเอ้ย Error โหเอามาเล่นได้ไงวะนี่ ผมว่าตัวมันก็ดีนะผมเล่นได้นะเจอ เลนกับเลกเตอร์อะไรเงี้ยก็ยืนได้นะ ว้าวแวน คือขออย่างเดียวขอให้ได้ตีครับต้องให้ได้ตีครับ หลักมันอยู่ที่ถ้าไม่ได้ตีก็คือตาย jungle เหรอเล่นไม่ดีแค่ว่าอะไรอ่ะ ขอป่ะเพื่อนใครจะมาเลือกก่อนเปล่า ไม่ขอเลือกนะเว้ยเฮ้ย มันเสียใจที่หลังนะ จริงผมว่าคือตัวมันขอให้ได้ตีครับ ที่สำคัญคือท่าสองต้องโดนครับ แต่ท่าสองไม่โดนรีบถอยให้ไวครับ คือเวลาตีครบ stack เวลาท่าสองมันจะได้ ท่าสองโดนมันจะได้เลือดคืนเยอะมาก เฮ้ย อ้าวเกือบลืม เดี๋ยวดูก่อนปรับของหรือเปล่า ปรับไปแล้ว เซตนี้นั่นแหละ แอบดูคนอื่นนี่ แผนเดิมเนี่ย ตอนแรกจอก damage อย่างเดียวแต่ว่า มันบางมากเลย เพต้าโอ้โหไม่ได้เจอนานแล้วเพต้า ตอนนี้ตัวไหนเขาปรับอะไรมั่งไม่รู้เลยนะครับเพิ่งกลับมาเล่น เดี๋ยวดูก่อนได้ปรับอะไรไว้ไหม ปรับไปแล้ว เฮ้ยหาว บัตเตอร์ไฟ กำลังแฝง เปลี่ยนใหม่อยู่นี่ว่า มาดูเทคนิคการเล่น Error กัน
10 seconds remaining.
หรือว่า ดาวแรกของเดือน ของซีซั่นนี้ เล่นยังไงวะอ้าวเหี้ยแล้วมึงเลือกมันทำไมเนี่ยเพื่อนไอ้สัส มึงถามกูเล่นยังไงกูถามใครต่อเนี่ย เล่นยังไงไม่รู้เล่นให้กูชนะ ตอนนี้ rank ที่ผมอยู่ก็ Commander นะครับ เรา re-rank จาก rank จากซีซั่นที่แล้ว เห็นหน้าอย่างนี้ผมเล่นเกมเป็นนะโอ้ ดูความแข็งแกร่งของ Error ผมครับ ผมเล่นเกมไหนผมเป็นพวกแบบ เหมือนหัวรั้นน่ะ คือชอบ เล่นอะไรที่เขาไม่เล่นกันตัวที่คนเล่นน้อยๆเซตที่เขาไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยผมจะเล่นอย่างเงี้ย
Welcome to Arena of Valor.
คิดต่าง
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
มาเช็ดหน้าจอแป๊บนึง โอเคครับไปครับเราจะไปที่ offlane
Are you? Who am I?
เอ้ยมาแล้วมันมาแล้วมาฝั่งนู้นแล้ว มาฝั่งนู้นแล้วเอาแวนโดนช่วยแวนกันช่วยแวนกัน ช่วยแวนกันมาดิเอาดิเอาดิเอาดิแวนมานี่มานี่เออมามา มาดิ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 เฮ้ยเข้าไหว นี่มันยกเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวกูยกให้แวนมานี่ โดนเอาอีกมันยกอ่ะเหยียบเลย เออก็จะไม่โดน เวลาบวกเฮ้ยเฮ้ยรับกูหน่อยดิแวน วิ่งไม่ทัน เนี่ย คือสำคัญคือต้องท่าสองให้โดน
All the time.
ถ้าท่าสองโดนผมว่ามันยืนได้นานนะ เมื่อก่อนผมว่าเกาะไฟแต่ว่ามันดูว่า damage มันน้อยเกินไป เวลาล้วง carry แล้วแม่งหลังๆเกมไม่ค่อยนี่ชี้ว่าไงจ๊ะ เอาเนี่ยเห็นไหมถ้ายกไม่โดนเนี่ยเป็นปัญหาแล้วเนี่ยนี่ แน่จริงก็วิ่งตามมาวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันสิท่ารอดเฉย กลับบ้านก่อน แหมเตรียมมาเสริมใช่ไหมเวลามึง เจอกันเลยเจอกันเลยก่อน ไปครับ
Why am I so sad all the time?
ชี้
All the time?
ชี้นี่ไม่ คือ Errol ผมว่ามันจะแพ้ตัว poke damage อะที่มาแบบทุบทับทุบทับแล้วตายเลยอะ แต่ถ้าเป็นตัวที่ให้มันได้ยืนตีมันต้องเหมือนมันคล้ายๆลิโป้ครับขอให้ได้ยืนตีนี่นี่นี่ยืนตีต้องท่านี้นี่ต้องให้โดนเห็นไหมให้โดนให้โดนมาดิ ไหวมาดิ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  เอ้าไอ้เหี้ยบันไลแล้วไม่โดนไม่โดนถอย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 ไอ้สัตว์ เห็นไหมถ้าท่าสองไม่โดนนี่จะเป็นปัญหาครับ เฮ้ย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 อย่าเพิ่งอิบอิบอิบ เอ้า กูโดดกลับไปทางเดิมทำไมเนี้ พลาดพลาดพลาด ดอกนี้โง่เองครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอาคืน ของจริงอยู่ต่อจากนี้ชี้ นี่เอากลับตีไว้แม่งเลย คือตัวมันต้องได้ตีอ่ะ ถ้ามันไม่ได้ตีแล้วคือ ตัวมันบางมาก ถ้าไม่ได้ตีนะ จอก damage รัวๆมันก็
Why am I
ไม่ไหวอีกแหละผมว่า
the time?
โดน carry ยิงทีก็เลยครึ่งหลอดแล้วอะบางเป็นเมดเลยอะ เพราะเวลามันเก็บ stack นี่ มันจะลดเกราะตัวเอง จี้ทำไรจี้ก็โดนอีกครับยกยกยกโอ้โหเหี้ยแม่งดันกูสัตว์ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ แวนจะห้าวแวนเพื่อนอ้าวเชี่ยมแอบอะไรตรงนี้เนี่ยแวนแวนแวนเฮ้ยเอ้ยช่วยแวนก่อน เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตายลงมึงนี่ ยกยกดียกดียกดีถอยมาแวนถอยถอย ถอยไอ้เหี้ยกูกันให้มึงถอยไม่ได้ ถอยไปดิเดี๋ยวก็ตายห่าหรอกเอาได้นั่นไหมไอ้สัตว์ เอามาหรอกไอ้เพต้าจัดการมัน <laughs> หิวหิวหิว นี่ยังไม่ไปยังไม่กลับยังไม่กลับดูดเลือดดูดเลือดยังไง ใครว่าเลือดพี่จะหมดน้อง เฮ้ยมาปวดแล้วปวดแล้วช่วยซันนี่กันเฮ้ยซันนี่มึงถอยดิเดี๋ยวตาย เอ้ยถอยไปถอยไปถอยไปกูช่วยแล้วกูช่วยแล้วมาดิไหวไหวมาดิ โดดก่อนโดดก่อนโดดก่อนนี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ยโหเยี่ยมมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหฟันไม่ทัน มันมาจากเลนกูเลยนะมึงเนี่ย ไอตัวใส่แว่นนี่มัน ที่เป็น carry นี่มันเก่งปะ หาว
Careful. Careful.
ไปลุย หน้าที่ของเราคือตีป้อมครับ ได้ป้อมเมื่อไหร่เราค่อยไป
I lost two of my loved ones.
ไอ้
Retreat!
ป่วนชี่กัน อยู่ล่างหมดนี่ว่าโอเค
Can you not?
หวดมันหวดมันหวดมันยังไม่ไปไหนทั้งนั้นเคลียร์คลิปก่อน ถอยมาเพื่อนถอยเข้าป้อมไว้ใจเย็นๆเอาป้อมนี้ก่อนได้ป้อมแล้วชีไม่อยู่ชีไม่อยู่เร็วเร็วคลิป แป๊บนึงเพื่อนใจเย็นใจเย็น นี่แตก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 เอาชีมาตีป้อมตีป้อมกันป้อมป้อมแตกยกมันยกมันยกมัน นี่อันนี้อันนี้อันนี้โอ้ยเฮียอันนี้ อ้าวไม่โดนอันนี้ นี่ยกยังไงเราอันตี เอ้ยไม่โดนไอ้สัตว์ ถอยก่อนถอยก่อน เนี่ยถ้าสองไม่โดนนะตีไม่โดนมันจะเป็นปัญหาอย่างนี้แหละครับ แต่เมื่อกี้ไปโดนท่าผลักมันด้วยแหละทำให้โดน ลดเกาะไปเยอะเลย มันเลยโดนเข้าเต็มๆนี่อยู่ในป่าว่าเดี๋ยวแม่งออกมาตายนี่ นี่ยกแม่งเลย กลับบ้านดิฟ้า ฝากด้วยเพื่อน
Let's set up an ambush.
Not get in my way. Just this once.
เอาชีเอาแวนโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยเปต้า ไม่ทันนะเพื่อน I'm sorry ป้อมก่อนป้อมก่อนเคคีปเคคีป เคคีปล่อมันไว้ล่อมันไว้เพื่อนจะป้อม นี่ก็น่ารำคาญจริงเลยเดี๋ยวได้ ยกเดี๋ยวยกแม่งเลยยกแม่งเลยยกแม่งเอาเชี่ยว่าเอา เอาแวน โถ่เอ้ยทำไมทำงี้เนี่ยอย่าเอาป้อมฉัน
Why am I
นี่ มาดิดิดิอันนี้ เอ้ยตัวเฮียนี่มีพลังอะไรวะเนี่ย ตั้งแต่มันเข้ามาไม่เคยเห็นคนเล่นเลย นั่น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 ไม่โดนไม่โดนนะนี่วนวนวนจุกจุกอะไรก็จุก เฮ้ยกูนี่จุกเด็ดบายเก่านะเว้ยเฮ้ยโธ่นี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 ่เอา มาการป้อมแตกนะเพื่อน นี่แน่เดินผ่านทำไม การป้อมก่อนกูจะได้มังกร ไปไม่ได้เพื่อนวาร์ปไม่ได้ เอาป่ะเพื่อนเอาป่ะเอาป่ะเอาดิเอาดิ เอาดิเอ้ยเคลียร์คลิปก็ได้วะแม่ง เฮ้ยยกแล้วกูยกแล้วเพื่อนยกแล้วโอ้ยโหโดนท่า โอ้ยเกือบตายนี่ไงไม่ได้แดกหรอกบัส ยกอีกยกอีกโอ้ยโหเพื่อนไม่รอเลยอ่ะ ยกให้แล้วใส่เลยเพื่อนเอาเฮียป้อมบน แตกเลย ป้อมโอ้ยเฮียโดนแม่งผลักโอ้โหตายแน่เลยเอ้ยเอ้ยถอยเอาไม่ตาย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 กลับบ้านดีฟ้า รอดเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน เลือดแค่นี้ยังช่วยเพื่อนอีกเหรอ รักเพื่อนรักเพื่อนไม่ได้กูไม่ตายรักไม่ได้นี่มาดีสานิดไว้ เอายกไม่โดนเฮียเอ้ย เอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว นี่ไงนี่ไงตาย ไงล่ะ เมื่อกี้ทำท่าเหมือนจะกลับบ้านรู้หลอกก็เฉย เนี่ยนะเรียกว้าอีกแล้วเดี๋ยวดีเพื่อนใจเย็นๆ เดี๋ยวคีบก่อน
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้เราก็ไปดันกลางต่อครับ
Onslaught.
เรากำลังหมกมุ่นอยู่ข้างล่างครับเอาชี้ไปกลางข้างบนนี่ไป ขวางทางกูอยู่ได้ นี่ ฮันแน่รู้ทันรู้ทัน แล้วกินที่ลอยสอง ให้ชี้เข้าวับฟ้าชี้เข้าวับฟ้า มันยืนอยู่ตามป่ายืนตามข้างกำแพงว่าไม่รู้เฮียเดินเข้าไปในป่าเคยนะแม่งเดินเข้าไปมามันดันติดกำแพงปึ๊กแล้วก็ตีทีเดียวตายเลยเฮียโคตรแรงเลย เพื่อนชี้ไปแล้ว double kill เฮ้ยไปไหนบัดดีบัดดี นี่ไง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  มันมีเวลาตีแล้วมันมีหลอดสีขาวคืออะไรวะเนี่ย รู้แต่ว่าแม่งไม่ตายนี่ไงนี่ไงโอ้ยแม่งดัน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 ไหวเพื่อนไหวไหวเอาไอ้เชี่ยตีไม่โดนแกเฮ้ยอันตีอันตีกันตี เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยโดนตัน เอายกไม่โดนโอ้ยเกือบตาย มาดิเอาถอยมาโดนเป็นไงล่ะมาดิ ขอให้โดน โอ้โหยกไม่โดนสองรอบเลยสัตว์เกือบตาย นี่ไงเข้ามาดิ หนีก่อน เฮ้ยเดินชี้ดันไม่ได้เดินชี้ดันแล้ว ชี้มันกระตีโคตรแรงเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปก่อนเพื่อนใจเย็น I'm sorry เกิดมาเพื่อตีป้อม ตีที่เสร็จแล้วก็สปาย มา เก็บคลิปก่อนเพื่อน นี่คลิปมันดันเกินครึ่งนึงก็ค่อยไปบวก มันจะได้มีตัวหนีมากันคลิปมั่ง เอาบัฟแดงไปเพื่อใครเอาวะ กูไปฆ่าเขามานะไม่เกี่ยวกับนู้นนะ อ๋อเพต้า บัฟแดง มาแล้วมาแล้วเชติดักเชติดักเอามาดิบวกดิเพื่อนบวกบวกบวก เกือบตายกูนี่ไปไหนชี้ไปไหน ยกมันไงลอยลอยเฮ้ยโอ้โหโหมาข้างหลังเต็มเลย เอาแวนโอ้โหแวนไปไหนวะ โอ้ตายแล้ว ดันป้อม ไอสัตว์ออฟเลนตายจะเหลือไหมนะแวน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เดินไปไหนก็ไม่รู้ ออกอะไรต่อดีวะกันเวทดีกว่า ออกแค่นี้ก็เกาะนี้ก็พอแล้ว ได้เลือดเพิ่มด้วยกันเวทด้วยเวลาโดนเวลา อ้าวพ่อมึงตาย ไอ้สัส กิ่งก็พ่ออาด่ากันแล้วเหี้ย ใจเย็นๆเพื่อนลูกกะหรี่ ลมเหี้ยอะไร กัดกันแล้วครับ มึงจะทำงี้ดิเพื่อนเปิดวาร์ปในป้อม
All the time.
อย่าทำอย่างนี้เพื่อน แม่งด่ากันแล้ว รีบจบดีกว่าเดี๋ยวแพ้
Can I
เหนื่อยกันหมดวะ
trust you?
มาแล้วมาแล้วชี้มาแล้วนี่เองมาดิ เฮ้ยถอยถอยก่อนเฮ้ยมานี่นี่ยกอันตีโดนโหเรียบร้อยเรียบร้อยลงยกอีกเอาอีกเชี่ยไม่โดน หนีไปไหนชี้ เป็นไงเก็บสี่เบียร่ามึงนี่ตัวดีเลยตัวดีเลยไอ้สัตว์เอ้ยใครกดยอมแพ้วะ เฮีย
An ally has been defeated. Triple kill!
Triple kill ดีนะกด ulti ทัน ยอมหาพ่อมึง <laughs> สองคนนี้ก็เป็นอะไรกันเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวกูเก็บตั้งแต่ครบก่อนครบแล้วครบแล้วกูยกให้โอ้โหไม่ทันสานิด อาดี อาดีตีป้อมตีป้อมตีป้อมเร็วเร็วตีป้อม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 โอ้โหเป็นไง จบแล้ว ครับ ไงครับ error โอเคครับ เราวันนี้ครับ มาเล่นคลายเครียด กำลังฝึกโป๊กเกอร์อยู่แต่ตอนนี้ยังฝึกไม่เก่ง โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ